สำรวจด่วนครับว่าคุณมีเส้นลายมือ เส้นใจกับเส้นสมองห่างกันหรือไม่ ใครที่มีเส้นใจกับเส้นสมองห่างกันนะครับ จะบอกว่าคุณเป็นคนใจกว้างนะครับ ดูตามปกคลิปครับนะเนี่ยอาจารย์เอารูปมาลงไว้นะนี่คือเส้นใจ นี่คือเส้นสมองนะครับ ถ้าเกิดห่างกันมากนะครับ สมมติว่าที่เส้นสมองและนี่คือเส้นใจห่างกันมากอย่างนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนใจกว้าง แต่ถ้าแบบว่าแคบแบบนี้ดูนะครับ แบบนี้แล้วก็มาอย่างนี้อันนี้แคบนะครับ แสดงว่าอะไรเราเป็นคนใจแคบนะจำสองนัยยะนี้ก่อนใจกว้างกับใจแคบ ทีนี้ใจกว้างเป็นยังไง คนใจกว้างเนี่ยจะเป็นคนที่มี connection มาก คนที่มีเส้นสมองกับเส้นใจเนี่ยห่างกันมากนะ เป็นคนมี connection มีเพื่อนฝูงมากนะ เป็นคนที่ เอาง่ายๆว่าทำงานกับใครแล้วเนี่ย ถ้ามีลูกน้องลูกน้องรักนะครับ เปย์เงินนะให้ความช่วยเหลือต่างๆ เลี้ยงข้าวกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย ก็คือถือว่าเราเป็นคนจริงจังจริงใจนะครับ ข้อดีของมันก็คือทำให้เรามี connection ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นคนหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งนี่คือข้อเสีย ใช้เงินเก่งเช่นกันนะครับ แต่เป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนเป็นสายเปย์ไปไหนเขาก็รักเคารพเรานะครับ นี่ข้อดีของคนที่เส้นใจกับเส้นสมองห่างกันนะครับ ต่อมาคนที่เส้นใจกับเส้นสมองแคบนะ หรือว่า เนี่ยนะหรือว่าใจแคบเปรียบเทียบแบบนี้ คนที่เป็นเส้นแคบแบบนี้เขาบอกว่าเป็นคนรักตัวเอง รักตัวเองให้ ไม่ค่อยห่วงคนอื่น เพราะฉะนั้นเวลาหาเงินหาทองได้เนี่ย เราก็จะให้ตัวเราเองเป็นหลักก่อน และเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว นี่ข้อดีคือเป็นคนจิตใจเด็ดเดี่ยว นะครับ มีความเป็นห่วงเป็นใยตัวเรานะ กลัวเจ็บกลัวจน กลัวลำบากนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย ไปมีชีวิตที่ดีได้ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่ค่อยมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ ถ้าเป็นกีฬาก็คือ one man show นะทำอะไรก็รวยด้วยตัวเองบุกบ่าฝ่าฟันด้วยตัวเองมีลูกน้องลูกน้องไม่ค่อยจงรักภักดีนะครับ ปัญหาของมันก็คือจะทำให้เราต้องเปลี่ยนบุคลากรเปลี่ยนคนไม่รู้สึกว่าเรารวยอยู่คนเดียว เหงาจะต่างกันกับคนที่ใจกว้าง แต่ทั้งสองอันนี้ไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูก แต่ถ้าสมมติเราดูแล้วว่าเราเป็นคนใจเส้นใจแคบ เราก็มีนิสัยแบบนั้นจริง ๆ ปรับพฤติกรรมหน่อย ให้ใจเปิดกว้างหน่อยนะครับ ก็จะมี connection นะครับ ส่วนคนที่ใจกว้างนะครับ เรามี connection มาก แต่เราเก็บเงินไม่อยู่เวลาเราลำบาก เราก็ลำบากจริง ๆนะครับ เพราะนั้นเอง ก็ปรับให้ใจแคบอีกนิดนึงนะครับ ให้มันสมดุลอาจารย์คิดว่าความสมดุลนั่นแหละดีนะครับ ไม่กว้างเกินไปไม่แคบเกินไปกำลังดีนะทางสายกลางเนี่ยดีนะครับ ในวิชาเส้นลายมือสามารถบอกได้หลายเรื่องครับ ทั้งการงานการเงินความรักนิสัยใจคอนะ ใครอยากดูดวงปรึกษากันนะครับ ใครอยากสักยันต์ปรึกษากันเช่นกันสำนักอาจารย์อยู่บางซื่อกรุงเทพ สุดท้ายนี้อาจารย์อวยพรนะครับ ให้ทุกคนมีความสุขโชคดีครับ สวัสดีครับ